ยินดีต้อนรับสู่ช่อง wartech zone แหล่งรวมข้อมูลด้านอาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีการทหารจากทั่วโลก ที่เราจะพาคุณไปรู้ลึกรู้จริงกับระบบอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในยุคปัจจุบันและอนาคต หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนของคุณได้รู้ด้วย วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับหนึ่งในระบบป้องกันทางอากาศที่มีประสิทธิภาพสูงจากรัสเซียนั่นคือระบบขีปนาวุธ BUK M สอง หรือที่รู้จักในรหัส NATO ว่า เอส เอ สิบเจ็ด Grizzly ซึ่งในปี สองพันยี่สิบหก นี้มีการพัฒนาขีดความสามารถอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศระดับกลางที่น่าจับตามองที่สุดของโลก BUK M สอง เป็นรุ่นที่พัฒนาต่อยอดจาก BUK M หนึ่ง โดยมีการปรับปรุงทั้งในด้านเรดาร์ระบบควบคุมการยิงและขีปนาวุธให้สามารถตรวจจับและทำลายเป้าหมายได้รวดเร็วและแม่นยำมากขึ้นจุดเด่นที่ทำให้ระบบนี้แตกต่างคือความสามารถในการทำลายเป้าหมายหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบระดับสูง อาวุธนำวิถีร่อน หรือแม้กระทั่งโดรนระดับยุทธวิธี ระบบเรดาร์ของ BUK M สอง ปี สองพันยี่สิบหก ใช้เรดาร์แบบ phased array ซึ่งสามารถสแกนเป้าหมายในรัศมี สามร้อยหกสิบ องศาตรวจจับได้ไกลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร และติดตามเป้าหมายพร้อมกันได้หลายเป้าหมายในเวลาเดียวกัน ทำให้สามารถตอบสนองต่อการโจมตีทางอากาศแบบหลายทิศทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขีปนาวุธที่ใช้กับระบบ BUK M สอง มีชื่อรุ่นว่า เก้า เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด ซึ่งมีความเร็วสูงสุดถึงแมค สามจุดห้า และสามารถโจมตีเป้าหมายที่ระดับความสูงตั้งแต่ สิบห้า เมตร ไปจนถึง สองหมื่นห้าพัน เมตร ระยะยิงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับลักษณะของเป้าหมายและสภาพภูมิประเทศ สิ่งที่น่าทึ่งอีกประการคือระบบ BUK M สอง สามารถยิงขีปนาวุธจากรถยิงหลายคันพร้อมกันโดยแต่ละคันสามารถควบคุมการยิงได้อย่างอิสระจากระบบควบคุมกลาง ทำให้การตอบโต้การโจมตีทางอากาศมีความยืดหยุ่นและกระจายความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้กองทัพรัสเซียได้เพิ่มขีดความสามารถของระบบ BUK M สอง ให้สามารถทำงานร่วมกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี ดับเบิลยู ได้ดียิ่งขึ้นนั่นหมายความว่า BUK M สอง ไม่เพียงแต่เป็นระบบยิงทำลายแต่ยังมีความสามารถในการต่อต้านการรบกวนคลื่นวิทยุจากศัตรูด้วย ส่งผลให้เป้าหมายที่พยายามหลบเลี่ยงเรดาร์หรือรบกวนสัญญาณไม่สามารถหลุดพ้นจากการติดตามได้ง่าย ราคาโดยประมาณของระบบ BUK M สอง ในปี สองพันยี่สิบหก อยู่ที่ราวๆ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อระบบยิงหนึ่งชุดซึ่งประกอบไปด้วยรถยิง ที อี แอล เอ อาร์ รถเรดาร์ตรวจจับ รถควบคุมการยิงและรถบรรทุกขีปนาวุธสำรองหากคิดเป็นเงินบาทอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม พันล้านถึง หนึ่งจุดห้า พันล้านบาททั้งนี้ราคาขึ้นอยู่กับจำนวนขีปนาวุธที่สั่งซื้อและการปรับแต่งเฉพาะด้านสำหรับผู้ใช้งานแต่ละประเทศ หลายประเทศที่เป็นพันธมิตรกับรัสเซียหรือมีความสัมพันธ์ทางยุทโธปกรณ์ต่างแสดงความสนใจในระบบนี้ เช่นซีเรีย อิหร่าน เบลารุส รวมถึงบางประเทศในแอฟริกาและเอเชียกลาง ด้วยความสามารถที่ตอบสนองต่อภัยคุกคามทางอากาศยุคใหม่ ทำให้ BUK-M สอง กลายเป็นตัวเลือกที่น่าดึงดูดในตลาดอาวุธโลกในปี สองพันยี่สิบหก นี้ มีรายงานว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ระบบ BUK-M สอง ได้รับการทดสอบภาคสนามในการซ้อมรบหลายครั้ง ทั้งในสภาพแวดล้อมจริงและแบบจำลอง โดยผลการทดสอบแสดงให้เห็นถึงอัตราความสำเร็จในการทำลายเป้าหมายเกินกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับระบบป้องกันกลาง แม้ระบบ BUK-M สอง จะไม่สามารถทดแทนระบบป้องกันไกลระดับ เอส สี่ร้อย หรือ เอส ห้าร้อย ได้โดยตรงแต่หน้าที่ของมันคือการปิดช่องว่างระหว่างระดับต่ำถึงกลาง และสนับสนุนการป้องกันในแนวหน้า ช่วยลดภาระของระบบระดับสูงและเพิ่มความปลอดภัยให้กับหน่วยรบภาคพื้นดิน สรุปได้ว่าในปี สองพันยี่สิบหก BUK-M สอง คือระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศระดับกลางที่มีประสิทธิภาพสูง ครอบคลุมการป้องกันเป้าหมายหลากหลายชนิด มีความแม่นยำสูงสามารถทำงานร่วมกับระบบอื่นๆได้อย่างดีและราคาก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับขีดความสามารถที่ได้รับ หากคุณต้องการติดตามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์แบบอื่นๆจากทั่วทุกมุมโลกอย่าลืมติดตามช่อง wartech zone ของเราไว้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า หากคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ หรือต้องการเปลี่ยนสไตล์การเล่าเพิ่มเติม แจ้งได้นะครับ